ครับ คือ คลิปนี้เนี่ยผมออกมาพูดแก้ตัวว่า ที่ไม่ได้ทำคลิปมาหลายเดือนเนี่ยเพราะว่า ผมติดงานแล้วก็ ผมยังเรียนด้วยนะครับ ผมก็ต้องเรียนด้วยแล้วก็ เรื่องครอบครัวว่า บางทีน้องน้องชายก็มาบ้าน ผมก็ต้องช่วย ช่วยทางบ้านดู ไม่ได้ทำคลิปหรือว่าเล่นเกมอยู่ตลอดก็ ก็เลยไม่ได้ว่างอะไรขนาดนั้น ไม่ได้ทำคลิปเลยก็ ก็กราบขอโทษนะครับ แต่วันนี้ผมกลับมาแล้วงานไม่ติดอะไรไม่ติดแล้วนะครับ เพราะว่าหมดแล้วแล้วก็ทางครอบครัวก็ดีขึ้น น้องมาน้อยลงก็ ทำคลิปได้แล้ว ก็เลยจะมาบอกแล้วก็วันนี้นะครับทำคลิปสองคลิป คลิปแรกก็คือคลิป อาร์ โอ วี อาร์ โอ วี เนี่ยคือผมจะสอนเป็น เล่นแรงเนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ย คือเอาจริงนะคือหลายคนเคยเล่นไหมมือใหม่ ที่ซื้อตัวแพนด้ามาเล่น ซื้อแพนด้ามาเล่นนะ คือหลายคนคิดว่าใช้มันใช้ง่ายแต่ เวลาใช้ลงแรงเนี่ย คือถ้าเกิดใช้เป็นเนี่ยอาจจะโดน fighter ที่โหดกว่าฆ่าตายได้ แต่ถ้าเกิดใช้เป็น ก็ อาจจะสู้ยากแล้ว วันนี้ผมจะไม่มาบอก combo นะแต่ว่าจะมาบอกสาธิต ว่าวิธีเวลาเราจะโดนศัตรูฆ่ายากเนี่ยทำยังไงนะครับก็ เดี๋ยวจะบอกเลยแล้วอีกคลิปนึงเป็นคลิปของเกม Free Fire ก็ Free Fire เนี่ยก็ ผมจะสอนการเล่นเป็นหลักเพราะว่า ผมก็เป็นผู้เล่น Free Fire คนเก่าๆก็เล่นเก่งมากไม่เก่งมาก คือจะบอกวิธีการเล่นปืนว่าปืนไหนเล่นยังไงปืนนี้มันดียังไงปืนไหนที่มือใหม่เล่นแล้วแบบง่ายที่สุด นะครับก็ ประมาณนี้วันนี้ก็ อาร์ วี ก่อน แล้วก็น่าจะประมาณ อีกหลายชั่วโมงผมก็จะทำ Free Fire นะครับก็ รอเนาะก็กราบขอโทษนะครับที่ ไม่ทำคลิปนานจริงๆ ก็กราบขอโทษทุกคนครับ แล้วก็ก่อนจะไปดูคลิปเนี่ยก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วย ขอบคุณครับ ก็ตามที่พูดนะครับเล่นแรงนะ อ่ะ พูดคร่าวๆนะว่าใครที่อยากรู้ว่าตัวเองเล่น เล่นแพนด้าหรือเปล่าแพนด้าเนี่ยเป็นตัวที่ผมคิดว่า ลงแรงง่ายสุดแล้วตายยากด้วยผมคิดว่าตายยากมาก เพราะ skill ทุก skill มันเป็น skill พุ่งหมดเลย skill มันมันมีแต่ skill กระโดดมันเป็น skill อะไร เป็น skill ที่แบบ เคลื่อนที่ด้วยบวกกับเคลื่อนที่แล้วบวก damage ด้วย ก็คล้ายๆกับลิงครับลิงก็ล่องหนแล้วก็ skill สองเป็น พุ่งแล้วก็ทุบนะ skill สามลิงก็เป็นการกระโดด แต่ว่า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 แต่กระโดดลบตัวเฉยแต่แพนด้าเนี่ยดีกว่าคือ มันมี skill พุ่งสอง skill แต่ว่า skill หนึ่งเนี่ย ข้อดีคือพอเรากดใช้ปุ๊บ มันทำให้เรากดใช้ได้อีกหนึ่งครั้งซึ่งดีมากๆเลยนะครับ skill สองเป็นการเคลื่อนที่เข้าไปข้างหน้าแล้วก็ ทุบประตู ซึ่ง skill หนึ่งกับ skill สองเนี่ยต่างแค่ระยะเฉยคือ skill สองมันจะไกลกว่านิดนึง ส่วนสามนี่เป็นการกระโดดนะครับก็ จะทำ damage แรง แล้วก็จะบอกวิธีด้วยว่าเล่น เล่นยังไงให้ตายยาก สำหรับผู้เล่น rank ใหม่ๆนะ เฮ้ยไม่ใช่ดิแบบ rank เก่าๆอย่างเช่นแบบ rank อันนี้ผม rank Gold rank rank Silver นะครับก็จะบอกด้วย อันนี้คือ rank Bronze นะ rank Bronze นี่ก็จะบอกด้วยเหมือนกัน อ่ะสมมตินะสถานการณ์อย่างนี้ มีคนใช้ มามังก้าของทีมนั้น หลายคนคิดว่าแพนด้าจะสู้ได้ไหม หลายคนคิดว่าสู้ได้แต่ถ้าเกิดคนใช้แพนด้าไม่เป็นเนี่ย แล้วสู้ยากมากแต่ ผมถ้าเกิดว่าเล่นไม่แต่ก็เล่นไม่เป็นแต่ว่ามีสาธิตง่ายๆการชนะ คือซุ่ม รอจังหวะถ้าจังหวะดีเมื่อไหร่ค่อยกระโดดค่อยค่อยเข้าสู้หรือไม่ก็สู้กับเพื่อนอย่างนี้ เกมนี้เขาให้เล่นเป็นทีมนะครับไม่ได้เล่นคนเดียว
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มาครับตอนนี้ หลายคนที่เล่นแพนด้านะจะเล่นเลนอะไรก็ได้แต่ว่าผมเป็นคนเล่นเลนกลางอยู่แล้ว อันนี้ผมชอบเล่นเลนกลางนะ นี่ไงเนี่ยเนี่ยเลนกลางมันจะมีตรงนี้แอบเห็นปะ บริเวณนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้เป็นพุ่มไม้นะแบบแอบง่ายด้วย แบบเราบางทีเราพุ่งแบบ skill หนึ่งพุ่งอย่างเงี้ยพุ่งอย่างเงี้ย ชึบเนี่ยข้ามไปเลยครับอย่างนี้
Is it breakfast time yet?
ดี ดีมาก
Let me fluff you up!
skill หนึ่งของมามังก้าควรระวังแล้วก็ skill สองนะเพราะว่า skill สองน่ากลัวคือมันดูดเลือด skill สามเนี่ยเป็นทำ
An ally has been defeated.
damage มหาศาล
Twinkle, twinkle.
แต่มังก้าคน นี้เหมือนจะใช้ไม่ค่อยเป็นมาก
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
นี่ครับอย่างนี้นะให้เล่นอย่างนี้ เออลืมบอก skill ติดตัวนะ skill ติดตัวอยู่ตรงนี้ให้เลือกอย่างนี้นะศัตรูจะหนีปล่อย skill ติดตัวได้เลยนะมันจะทำ damage มหาศาลมาก ซึ่งคุ้มอย่าเอา skill ฟาร์ม skill ฟาร์มมันแค่ทำให้ slow ซึ่งผมว่ามันไม่ค่อยดีอ่ะ เพราะว่าไอ้นี่มันก็ reload เร็วอยู่แล้ว skill อะหลังๆไอ้นี่ก็ skill reload เร็วนะครับ หลังๆแพนด้า skill reload เร็วมาก เนี่ยอะไรนะประเดี๋ยว คือมันจะพุ่งหาตูได้ง่ายไง หลังๆก็จะโหด เอาจริงนะแพนด้าผมพูดจริงๆเลยนะเป็นตัวเริ่มต้นที่ดี
Should have gotten that third minion.
ใครใช้เนี่ยเป็นตัวแบกทีมไม่ดีเลยเพราะว่า damage แรง skill ใช้ง่ายด้วย แต่ใครใช้ไม่เป็นก็แพ้ได้นะครับ
Dragon and Slayer have appeared.
แล้วเวลาเล่นเนี่ยหลายคนก็
Is it breakfast time yet?
มักจะตี bot ยังไงอะ bot ฟาร์มป่าอย่างเงี้ย bot ฟาร์มป่านะ แต่ว่าจริงๆแล้วเคลียร์ creep ด้วยก็ได้มันเคลียร์ง่ายดี จริงนะผมจะตี bot ฟาร์มป่าหลังๆมากกว่า แล้วก็ตี creep หลังๆก็ตี bot ฟาร์มป่าที่มันกระจอกไปก่อน นี่มาก้ามาอีกตัว จะหลบมาก้าอย่างนี้ครับ อันนี้ผมโดนลุมนะ ผม ผมมีสิทธิ์ตายได้ เฮ้ย skill เฮ้ย skill โอ้โหเมื่อกี้ skill เมื่อกี้เมื่อกี้ skill ผมไม่มานะผมบอกแล้วผมตายไปแล้ว เกือบครับทุกคน เกือบเลย ดีนะ skill reload ดีนะเมื่อกี้ skill วิ่งนี่มัน reload มาก่อนนะ skill หนึ่ง
An ally has been defeated.
ถ้า skill หนึ่งไม่ reload มาเนี่ยผมว่าผมตายได้เลย เมื่อกี้คือผมว่าน่าจะฆ่ามังก้าได้นะแต่ว่าไม่รู้นะว่า ว่า เอ่อ อะไรวะ ป่ามาจากไหนไม่รู้นะ คือผมไม่เห็นจริงๆว่าป่ามาจากไหนไม่รู้ จริงแล้วนี่ก็เล่นป่าได้นะ
An enemy has been defeated.
ยอดมวย อันนี้ผมจะไม่เข้าไปง่ายๆนะครับ
Should have gotten that
เดี๋ยวรอมังก้ามันอยู่ทีเดียว เออมวยมาเลยมวยเลย เออสุดยอดสุดยอด เล่นเป็นทีมนี้นะครับ จะจะสู้ได้ดี เราอย่าไปสู้คนเดียวนะครับ สู้เป็นทีมดีกว่า เราจะได้ไม่ต้องตาย อีกอย่างจะได้ไม่ต้องหัวร้อนด้วย ใครที่เล่นคนเดียวเนี่ยหัวร้อนเก่ง ผมเล่นคนเดียวบางทีหัวร้อนเลยครับ
This thing is so itchy.
ตุ้ม เฮ้ย ใครจัดการได้หรอ ได้แล้ว เฮ้ย เอามาดิ เฮ้ย
You have defeated an enemy.
มาเลย อ่าชิชิชิคิวคอร์สคิวคอร์สเอออ่ะ
An ally has been defeated.
อ่ะ อ่ะ ไอ้ยันพี่
Onslaught.
เอ้ยหลบทันหลบทัน หลบแบบดิจิตอล ไอ้คำคำนี้ไม่ต้องมาแล้วหลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล <laughs> โอ้ยไม่ตายครับทุกคน
Twinkle, twinkle, little star.
บอกแล้วตัวนี้รอดรอดง่าย skill พุ่งรู้ skill พุ่งเอ้ยคุณวิด skill พุ่งเยอะครับ กิวคอร์เลือดเท่าไหร่เลือดเหลือนั้น น่าจะสู้ได้อยู่มั้งผม ไปเอากิวคอร์ดีกว่าอยู่กับเอ้ยตัวนี้มัน
Executed.
fighter ตัวนี้มันไม่ได้โหดมาก
I deserve that.
เอาคิวคอร์ดีกว่า เอาคิวคอร์หายเนี่ย เออจะเอาคิวคอร์แต่ว่าอยู่ดีมันหายไปไหนไม่รู้ อันนี้ยังหนีอีก เคลียร์คลิปก่อนก็ได้วะ อันนี้มามังก้าเอ๋ยจะมาฆ่าอะไรกับผมผมเป็น fighter นะ ผมเป็น fighter นะครับพี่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 
An enemy has been defeated.
ผม เออผมไม่ใช่ carry นะครับพี่ผมไม่ได้ เอ่อ กิวคอร์สเกิน
An enemy has been defeated.
เอ อเก็บเก็บเก็บรัว แฮ่รอครับป้อม อีมันหนีไม่ทันเพื่อนใจเย็น
Your tower has been destroyed.
อ๋อ เพื่อนจะตายไปอีก
Executed.
อ้าว เพื่อนเอ้ย
This thing is so itchy.
ผมเจอตรงนี้นะครับ ผมจะหลบ แล้วไปอย่างนี้เลย เอ้ย
You have been defeated.
โอ้โห เลือดน้อยเกิน
Your team has destroyed a tower.
ยอด อืม อืม
Your tower has been destroyed.
โอเค เอ่อ ไอ้เจ้านั่น ไอ้ตัวเนี้ย ตัวนี้ครับ ตัวที่ฆ่าผมเมื่อกี้ เลือดมันน้อยนะ แต่ผมเลือดน้อยไง คือผมคิดว่าจะเอามันได้แล้ว แต่ว่าอยู่ดีแบบปล่อยเลยยูไปแล้วแบบ
Is it breakfast time yet?
มันไม่ ตายเฉยเลย ผมมันกล้าแม่ง ใจเย็นพี่ เอ้ย ตัวเดิมเหรอ ไอ้หมาก้านี่เอาจ้า อยากใส่ผมได้ก็ใส่เหรอ อยากใส่ผมได้ก็ใส่เหรอพี่ อยากใส่ผมได้ก็ใส่เหรอครับ มาดิ อย่างนี้อยากตายนะ มาดิครับพี่ อื ม
You have defeated an enemy.
ใช่ skill ฟาร์มป่ามี skill ฟาร์มป่าไร้ประโยชน์กว่า skill ทำ damage นี่ครับ skill ทำ damage ที่ทำ damage นี่ดีกว่าอีก
I'm getting myself a cookie. I deserve that.
ช่วยช่วยเมดก่อน สวัสดีสวัสดีวัยรุ่นทุ่ม
Shut down.
Dragon and Slayer have evolved.
skill หนึ่งใช้ตอนพุ่งหนี เดี๋ยวดูผมพุ่งดีๆนะครับ ดูกด skill ไว้ ผมจะกด skill หนึ่งเป็นอย่างแรกเลยเวลาจะบุกหรือ เข้า fight หรือว่าหรือว่าจะเข้าหรือว่าจะเข้าอย่างเดียว เข้าบุกอย่างเงี้ย
Should have gotten that third midnight.
แนะนำให้ทำอย่าง งี้ skill ulti ไออันนี้มันหลบ ผมไม่ชอบ fighter ตัวนี้ เลือดมันเยอะเปล่าวะ ก็ไม่เยอะมากนี่นะ เอาเลยแล้วกัน
Enemy has been defeated.
ไอ้เฮ้ยไอ้นี่เนียนมาจากไหนเนี่ย เฮ้ย
Your tower has been destroyed.
เฮ้ย หนีไปเพราะมันเนียนเกิน อยู่ดีวิ่งผ่านเนียนเลย
Executed.
นี่เวลา
Your team has destroyed a tower.
นี่ เห็นไหม skill หนึ่งพอมันตีปุ๊บ มันจะสามารถใช้ได้สองครั้ง skill สองอย่างนี้ skill สามในการกระโดดนะครับ กระโดดใส่ศัตรูเลย
Twinkle, twinkle, little star.
สวัสดีมามังก้า เห็นป่ะนี่คือผมใช้แค่ combo เดียวนะมามังก้าก็จะแตกแล้วเนี่ย
Ultimate.
combo ที่ดี เวลาเราพุ่งเราต้องเล็งด้วยนะครับ เล็งให้มันแบบเป็นผิวไหว โถมันหนีแล้วก่อน
I'm getting myself a cookie. I deserve that.
Onslaught.
เห็นไหมมันกล้าแทบไม่ได้ขยับเลยนะครับ combo อย่างเงี้ยดีสุด ถ้าเกิดศัตรูอยู่ใกล้ skill ulti เลยนะครับ ถ้าเกิด skill อยู่ไกลหรือว่าจะหนีใช้ skill หนึ่งสองครั้งแล้วตามด้วย skill สอง เพราะถ้าเกิดมันเลือดน้อยด้วยไง คือศัตรูเวลามันหนีมันจะเลือดน้อยมากกว่า มากกว่าเลือดเต็ม
Bloodbath.
ว่าอย่างนี้ โอกาสโอกาสเข้า fight ออก fight ง่ายสุด ทำอย่างนี้จะดีกว่า ถ้าศัตรูยิงมาก็วิ่ง หรือว่ากด skill แค่นี้ครับ แอบ เราต้องซุ่มนะ แพนด้าแนะนำให้ซุ่ม แอบซุ่มอย่างเงี้ย ให้เพื่อนเป็นตัว ให้เพื่อนให้เพื่อนเหมือนตัวล่อ มันออกมาแล้วเราค่อยช่วยเพื่อน ตอนนี้ผมไปช่วยเมยก่อน มามังก้าเหมือน
Destroyed a tower.
จะอยู่ตรงป้อม เชี่ยมังก้าเห็นกู เฮ้ยมังก้าเห็นผมทุกคน เฮ้ยเห็นได้ไงวะสงสัยมันเห็นตอนผมเดิน โอ้โหเดินมาเก่งชิบหายเลย
Ally has been defeated.
เฮ้ย เฮ้ย ไม่เห็น นี่ไม่เห็นนะทุกคน สุดจัด แต่ฝั่งเราได้เปรียบ เออ มันได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ยไม่ฝั่งนั้นเสีย ป้อมกลางแทบไม่เสียเลยอะ
Your tower has been destroyed.
นี่ผมตายสองรอบเองอะเนี่ย แต่เกิดนานเพราะผมฆ่าเยอะเกินไป เฮ้ย มามังก้า มามังก้า โอ้โห ลงลงไปเคลียร์มามังก้าก่อน
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
มาดิ มาดิ
You have defeated an enemy. Double kill.
อ้าว เฮ้ย
You have been defeated.
เกินพิษอย่างแรง โอ้โห พิษโคตร
Your tower has been destroyed.
แรงเลยอะ พิษแรงมาก
Dominating.
ผมก็พิษแรงเกิน สุดยอด เออ ป้อมกลางมันเลือดน้อย
Sleep yet.
เอาผม ผมเอาป้อมกลางที่ไม่มีคลิปได้เลย ผมจะฉวยโอกาสเอาป้อมกลางมันทุกคน นี่ ฟุบ ดูนะ
An ally has been defeated.
ช่างมันมา
Little star.
ไปแล้วไปแล้ว เอาวะ มันจะไปหรือจะมาหากู อ่ะ มึงอยากเฝ้า เฝ้าไปเลย เออ แต่จำไว้นะ เออ
Your team has destroyed a tower.
ทีเดียวเจาะ
Is it breakfast
ผมว่าผมเสียเปรียบอะ
Your tower has been destroyed.
เสียเปรียบตรงที่เพื่อน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันพังป้อมไปแล้วเหรอ ชิบหายแล้ว อุ้ย เพื่อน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 หายใจเตะหายใจเตะหายใจเตะคุมไว้หายใจเตะคุมไว้
You have defeated an enemy.
โอ้โหดีครับมาทันเวลา
An enemy has been defeated.
โอ้โหเลือด โอ้โหดีนะฮายาเตะเกิดมากันไว้แป๊บหนึ่งไม่งั้นป้อมแตกหมดแล้ว
I'm getting
ฮายาเตะ โอ้โหเกินไม่ผมผมเฉยไม่ได้เลยอะ ผมหด ทีมมันไม่มีมังก้าแล้วแบบมันใช่มันมังก้าช่วยอย่างเดียวแต่มังก้ามันโดนผมตาย ทำเหมือนเดินถอยจริงๆอยากสู้ เอาดิไปเกณฑ์เฮ้ยหนีว่ะ เพื่อนมึงก็ช่วยกูตีหน่อยก็ได้นะจริงๆอ่ะ โอ้โหเพื่อนเขาไม่ช่วยผมตีเลยอ่ะ ปัดโถ ทำไมเพื่อนเขาไม่ช่วยผมตีเนี่ย
An enemy has been defeated.
เช็คไป
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
หลังๆเริ่มฟาร์มง่ายแล้วเห็นปะผมก็ฟาร์ม creep อะไรอย่างงี้เอ้ย ฟาร์ม bot ฟาร์มป่าได้
Legendary!
มา มามาก้าเอาไปเอาไป
Shut down!
จะ ชีวิตดิอือคราวนี้ผมเลื่อนรถหน่อย
You have defeated an enemy.
จัดรอก็เกิด เดี๋ยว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  ให้ป้อมเราแตกหมดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะมี super creep ของฝั่ง ศัตรูโผล่มา
Your team has destroyed a tower.
เออผมว่าผมคงต้องไปช่วยแล้วล่ะ ไปด้วยตัวคนเดียวไม่รู้น่าจะไหวหรือเปล่านะ ผมว่าผม ตายนี่เลยวะ
Your team has destroyed a tower.
ผม โอเคป้อมเกือบแตกครับแต่ไม่แตก
Ultimate!
อ๋อก็ใส่หน่อยก็ได้
An ally has been defeated.
เออไม่น่าพูดเลยมันฟังเลย
Onslaught! Your team has destroyed a tower.
สบายครับเคลียร์ทัน นึกว่าจะแพ้คิวคอไปแล้วเมื่อกี้มันดูดเลือด ผมพร้อมก่อนไง skill ผมพร้อมก่อน ป้อมประตูแตกสองผมแตกเป็นหนึ่งเค เราสูสี
Gotten that third midnight snack. Nap time! Is it breakfast time yet?
Double kill. Your team has destroyed a tower.
เอ้าเฮ้ยเฟิร์กด สวัสดีมามังก้า เดี๋ยวแป๊บนะ เล็ง skill ulti ผมอยากให้มันมังก้ามันออกมาด้วย ผมจะได้เคลียร์มังก้าไปด้วยเลย
I'm getting myself a cookie. I deserve that.
An ally has been defeated.
อันนี้ผมตายแต่ว่าผมมีกล่องเกิด
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เกือบตายครับ เจ้า เฮ้ยเดินมาทัน เฮ้ยโอ้โหเกิน มันมาใกล้คิวสามร้อย นึกว่ามัน นึกว่ามันจะไม่มาแล้วนะเนี่ยอยู่ดีมันมาเฉยเลยครับทุกคน
Shut down.
มามันใกล้คิวเกิน แต่ว่าฝั่งมันตายกัน เอามามันก้าฝั่งนั้นหายไปไหนหมดแล้ววะ โอ้โหทุกคนมันก้าอย่างเถื่อนมันก้าโอ้โหมันก้าอย่างไอคิวโคตรเยอะเลยอยู่ดีเดินมาข้างๆผมนี่ไง skill กดไม่ทันด้วย โอ้โห เสียดายเอ้ยมามันใกล้จะโดนคิดลุมไต่ ดูดิดูดิดูดิ มามันใกล้โดนคีบฆ่าตาย เอ้ยเพื่อนเขาล่ออะไรมันไม่รู้ ขอบคุณที่ล่อไม้เพื่อนนะเว้ย
Have defeated an enemy.
เอามาดิมาดิมาดิไอ้นี่มันถึกเกิน ตีแทบไม่เข้าเนี่ยตีนี่ขนาดผมได้กูสอง skill หนึ่ง เลือดเลือดลดนิดเดียว
An enemy has been defeated.
โดดทับ ตรงมีเสียงด้วย
You have defeated an enemy.
จบครับ จบแล้วครับทุกคนก็ จำไว้ใช้ได้เลยนะครับ ก็ ถ้าเกิดถ้าเกิดจะเข้าโจมตีตอนมันเข้ามาใกล้ skill ulti ก่อนเลย แล้วก็ skill หนึ่ง skill สอง แต่ถ้าเกิดศัตรูมันหนีเราใช้ skill หนึ่งสองครั้งแล้วก็ใช้ skill skill สองแล้วก็ตีธรรมดาแต่ถ้าเกิดมี skill พิเศษ ที่ผมบอกไปก็ใช้ skill พิเศษได้ด้วย นี่ครับเทคนิคก็ประมาณนี้นะถ้าเกิดเราจะลง rank นะครับมือใหม่นะครับ ก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่คลิป Free Fire นะครับ บ๊ายบายครับ